กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมองค์การ ชัยบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากจังหวัดมุกดาหารครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมจะไปเร็วๆนะครับวัตถุประสงค์ได้ดีหมดนะท่านประธาน สาระสำคัญก็ดีหมด นะครับแต่ไปดูเนื้อในแล้วนี่มันเป็นทิป เทียบยังไง เป้าหมายในการที่จะทำ soft loan และฟื้นฟูเนี่ย มันไม่มีไม่มีเลยเป็นเป็นของเก่าปีหกสามเพียงแต่มาแปลงสารใหม่เฉยๆแล้วเปลี่ยนชื่อคำนิยามใหม่ จาก เอส เอ็ม อี ขนาดย่อมมาเป็นแบงก์พาณิชย์ จากหกเดือนก็เป็นหนึ่งปี นะครับ สามแสนห้าหมื่นล้าน นะครับ ถ้าจะ soft loan และฟื้นฟู มันต้องมีองคาพยพทั้งหมดนะครับ ที่เขาเดือดร้อนจากโควิด ไม่ใช่ว่าจ่อหัวแล้ว กว้างๆนะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนกลุ่มเดียวคนกลุ่มเดิม ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปีกายก็ใช้เงินไม่หมด ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอีหลอบเดิมกลุ่มเก่าที่จะได้ นะครับคนได้แล้วได้อีกคนไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่เหมือนเดิม นะครับตั้งแต่ปีหกสามมาก็ยังไม่ได้ก็ยังรออยู่ นะครับนี่ผมจะพูดตรงๆอย่างนี้แหละ นะครับ รัฐบาลใส่ยาถูกหรือเปล่าถูกคนหรือเปล่า ไอ้ไอ้กลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่เดือดร้อนเขามีเรทของเขาอยู่ที่จะกู้เงินกู้ธนาคาร นะครับหลักทรัพย์เยอะด้วย วงเงินก็เยอะ ไอ้กลุ่มที่เดือดร้อนนี่คือกลุ่มกลางกลุ่มเล็กๆกลุ่มที่จะอยู่ในระบบแหล่ไม่อยู่ในระบบแหล่คือผู้ประกอบการ รายย่อย นะครับพวกวินมอไซค์พวกแท็กซี่พวกหาบเร่ค้าขายแผงลอยพวกตลาดนัด กลุ่มนี้เขาไปอยู่ในระบบเลยนะท่านประธาน แล้วจะให้เขาเข้า soft loan ได้ยังไงเขาจะฟื้นฟูยังไง นะครับผมถามต่อไปว่า ถ้าการฟื้นฟูถ้าไม่ถึงถ้าไม่พูดถึง เอ็น พี แอล แล้วจะฟื้นฟูใคร ท่านจะฟื้นฟูกลุ่มไหนกลุ่มกลุ่มเดิมก็ดีอยู่แล้ว นะครับ ยังไม่พูดถึงภูเก็ตนะครับ ที่เดือดร้อนมากๆภูเก็ตพังงากระบี่เนี่ยแหล่งท่องเที่ยว อันดามันที่เป็นต้นๆของประเทศไทยไม่ ที่ห่างกันกับกลุ่มทหารบ้านผมหรือเชียงใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยกลุ่มนี้ไม่ได้เข้าเพราะว่าคุณไม่เอา เอ็น พี แอล เข้า นะครับถ้าจะ soft แล้วต้องให้ soft ทุกอย่างครับท่านประธาน soft ทั้งเงื่อนไข soft ทั้งรายละเอียดต่างๆ soft ทั้งอัตราดอกเบี้ย นะครับ ท่านไม่ต้องไปทำเป็นเลทหรอกหกเดือนให้รัฐช่วย สองปีสองร้อยไอ้สองร้อยละร้อยละสองห้าปี คิดห้า มันไม่ใช่ร้อยละห้าต่อปีนะครับ มันยังมีบยสที่จะไปกินอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้ารวมแล้วองค์คาพยพนี้ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำเนี่ย ไม่เกือบหกบาทแล้วครับท่านประธาน จะ soft loan ได้ยังไง นะครับถ้า soft loan จริงดอกเบี้ยต้องเป็นศูนย์เป็นลบ ไม่เคยร้อยละสามต่อปีแล้วลบด้วยลบหนึ่งลบสองลบสามก็ว่าไป นี่คือ soft loan แล้วฟื้นฟูได้ นะครับคนที่เดือดร้อนไม่ได้รับการฟื้นฟู นะครับเนี่ยแท็กซี่ก็มาร้องอีกแล้วนี่ ท่านประธาน กลุ่มแท็กซี่มาร้องนี่ เขาไม่รับการดูแลเลยสามหมื่นกว่าครอบครัวเนี่ยสามหมื่นกว่าคนเนี่ย นะครับจะช่วยเขายังไงแท็กซี่ นะครับซื้อมาก็แพง นะครับทุกวันนี้เหลือเงินเข้าบ้านสามร้อยบาทนี่ดีที่สุดแล้ว นะครับ และการปล่อยกู้ไอ้ที่ดีๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ให้ให้วงเงินกู้นี่ไม่เกินร้อยละสามสิบของวงเงินกู้ ผมมีวงเงินสูงสุดอยู่ล้านหนึ่ง ถ้าผมไปเข้า ผมก็ได้แค่สามแสนนะท่านประธาน ก็หักโน่นนี่นั่นอย่างที่หลายๆท่านพูดนะฮะค่าประกงประกันมันไม่ถึงสามแสนแล้วฮะ และเกิดประโยชน์ไหมไม่ได้เกิดประโยชน์ นะครับ เนี่ย นะครับ ได้แค่นี้แหละครับ ถ้าจะฟื้นฟูมันต้องดูที่กิจกรรมที่ที่ ดูที่ธุรกิจ จะไปเอาเครดิตบูลงมารวมมาดูมันไม่มีแล้วครับมันตายหมดแล้ว นะครับเนี่ยที่ผมว่ามันผิด soft loan มันผิดไม่ได้ฟื้นฟู การฟื้นฟูคือเอาคนที่จมดิ่งลงไปก้นบึ้งของทะเลลึกแล้วเอาขึ้นมาให้ฟูให้มันมีชีวิตอยู่ได้ให้มันยืนได้ รัฐจะทำยังไงก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ ขอให้กลุ่มนี้เขาอยู่ได้เพราะว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มใหญ่ นะครับ และไม่มีเครดิตและไม่เข้าถึง หลายปีต่อหลาย สมัยมาแล้วคนกลุ่มนี้ไม่เคยได้รับอานิสงส์เลย ผมเองก็อยากเห็นผมเป็นลูกชาวนาคนหนึ่ง ที่มาทำหน้าที่ผู้แทนเกษตรราษฎร ในนามพรรคก้าวไกล นะครับ ท่านปล่อยไปให้มันเข้าถึงง่ายๆ เข้าไปถึงชุมชนให้คุยกันให้เขาตั้งหลักเกณฑ์กติกาของเขา รัฐก็วางหลักเกณฑ์คร่าวๆแต่ให้ข้างล่างเขาดูกันเอง นะครับ และแบงก์พาณิชย์เขาก็ต้องเอากำไรอยู่แล้วผมไปถามที่บ้านผมเอง ถามเจ้าหน้าที่สินเชื่อเอง เขาไม่เอาคนใหม่ เขาดูแลกลุ่มเดิม แต่ให้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้สูงสุด ไม่เอา เอ็น พี แอล อ้าวไม่เอา เอ็น พี แอล ตายแล้ว คนขายคนที่ขาย พุ่มพวงอยู่หน้าแบงค์ทำไงอ่ะเข้าไม่ได้ ขายลูกชิ้นขายก๋วยเตี๋ยวตลาดลาตีก็เข้าไม่ได้ ไปพึ่งไหนก็ไปพึ่ง นอกระบบแหละครับเข้าง่าย เนี่ยนะครับท่านประธานฝากไปถึงผู้มีอำนาจผู้บริหารกระทรวงการคลังหรือธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่ลึกซึ้งมากถ้าไม่เข้าใจประชาชนจะตาย ผมสัมผัสมาอย่างนี้ผมไม่ได้เรียนการเงินมาแต่ผมสัมผัส คนที่เขาลำบากมาผมอยู่ข้างนอกผมไปทุกวันไปเจอเขาทุกวัน ไปภูเก็ตเขาก็มาร้องไห้ใส่ผู้แทน ในฐานะกรรมการหนี้สินสภาผู้แทนราษฎร เนี่ย เอาง่ายๆท่านประธานเอาสามจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวที่จังที่รัฐบาลกำลังจะให้มันขึ้นมาเหมือนเดิมเนี่ยเอาให้มันรอดก่อน เบื้องต้นถ้าทำไม่ได้ ทั่วไปนะเอาภูเก็ต กระบี่พังงาก่อนที่จะเอาต่างชาติเข้ามาเนี่ย นะครับ ถ้าไม่พูดอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ สำเร็จแล้วก็รัฐบาลก็ไม่รู้จะนำไปปฏิบัติยังไงหลายๆท่านก็ได้นำเสนอเนี่ย นะครับถ้าเอาดอกเบี้ยลดลงมาแล้วลดติด นะครับลบด้วย คำว่าลบก็คือต้นก็ลดดอกก็ลดคนก็จะฟื้นฟู กติกาก็เข้าง่ายๆนะครับมันไม่มีอะไรแล้วท่านประธานไม่ไม่แต่ ตัวกับหัวใจที่จะอยู่ไปข้างหน้าสู้ไปข้างหน้า ลำพังที่จะหลบโควิดทุกวันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว นะครับ อย่าหลงทางนะครับ ท่านหลงทางเหมือนโควิดน่ะ ก็โดนด่าเพราะมากมายแล้ว ท่านมาหลงทางเรื่อง soft loan ฟื้นฟูอีกเนี่ยมันไม่ได้นะครับท่านประธานขอบคุณมากครับ